ตอนนี้ทางมาถึง stage ที่ 3 ของการแข่งขันจักรยานทางไกลตูร์ เดอ ฟรองซ์แล้ว และคนที่คว้าแชมป์ stage เมื่อคืนนี้ ปรากฏว่าชนะกันแบบเฉียดฉิวเป็นมาร์ค คาเวนดิชครับเฉือนเพียงแค่เสี้ยวล้อครับ การแข่งขันจักรยานทางไกลแกรนด์ทัวร์รายการที่ 2 ของปีตูร์ เดอ ฟรองซ์ 2016 stage 3 จากกอนวิลเล่ไปองเช่ระยะทาง 223.5 กิโลเมตร เป็น stage ทางราบครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะการเข้าเส้นชัยนะครับ ปรากฏว่าเฉือนกันเพียงแค่ปลายล้อนิดเดียวนะครับ ผู้ชนะได้แก่มาร์ค คาเวนดิชจาก Dimension Data ที่เฉือนเอาชนะอังเดร ไกรเปิลจากทีมลอตโต้ซูดอลไปแบบนิดเดียวครับ โดยเวลา 5 ชั่วโมง 59 นาที 54 วินาที แล้วก็อันดับ 3 เป็นไบรอัน คอคอร์ดจาก Direct Energy ทำให้คาเวนดิชคว้าแชมป์ stage เป็นครั้งที่ 2 ในปีนี้ และเป็นแชมป์ stage ครั้งที่ 28 ในตูร์ เดอ ฟรองซ์นะครับ มากสุดเป็นอันดับ 2 ตลอดกาลเทียบเท่ากับแบร์นาร์ด อิโนอดีตแชมป์ 5 สมัย ส่วนผู้นำเวลารวมเป็นของปีเตอร์ซาการจากทีมทิงคอฟนำหน้าชูเลียงอาลาฟิลิปทีมเอทิกอยู่เพียงแค่ 8 วินาทีครับ นี่ก็เป็นการจังหวะที่เข้าเส้นชัยนะครับสปรินต์มาของเสื้อเขียวคาเวนดิชที่เฉือนชนะไกรเปิลแค่เสี้ยวล้อนิดเดียวจริงๆครับ